ชาวราศีเมษจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการปรับตัวและเตรียมพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาอาจรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในบางช่วงแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการทบทวนเป้าหมายชีวิต และวางแผนสำหรับอนาคต ด้านการงาน ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบว่าตนเองมีภาระงานและความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น อาจต้องรับผิดชอบงานแทนเพื่อนร่วมงาน ที่ไม่สามารถทำได้แม้จะเป็นความท้าทาย แต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำ โอกาสในการเติบโต ช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาตนเอง และแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ในหน้าที่การงานคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้ทำโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยให้ผู้ใหญ่เห็นศักยภาพของคุณ ซึ่งดวงดาวจะเอื้ออำนวยต่อความก้าวหน้าในอาชีพ ความท้าทายที่ต้องระวัง อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสาร และความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งพยายามรักษาความสุขุม และใช้ทักษะการทูตในการจัดการกับสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อน คำแนะนำ ควรใช้เวลาในเดือนนี้เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในตลาดแรงงาน นอกจากนี้การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาจะช่วยสนับสนุนความก้าวหน้าในอาชีพขององค์คุณในระยะยาว ด้านการเงิน รายได้และรายจ่าย ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีทั้งรายได้และรายจ่ายเข้ามาพร้อมๆกันคุณอาจได้รับเงินก้อนใหญ่ จากผลงานที่ทำสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มที่จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วย การบริหารจัดการการเงิน เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการจัดระเบียบการเงินของคุณการวางแผนและจัดสรรงบประมาณอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรับมือกับค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้นพยายามสร้างสมดุลระหว่างการใช้จ่ายและการออม ความระมัดระวัง ต้องระวังการนำเงินเก็บออกมาใช้คุณอาจต้องหมุนเงินค่อนข้างเยอะและอาจต้องตัดรายจ่ายบางอย่างออกไปเพื่อให้การเงินไม่ตึงเครียดจนเกินไป นอกจากนี้ยังต้องระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นตลอดเดือน โอกาสทางการเงิน แม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่ก็มีโอกาสทางการเงิน ที่น่าสนใจรออยู่คุณอาจได้รับข้อเสนอหรือโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ตัดสินใจด้วยความเร่งรีบ คำแนะนำ การจัดการการเงินอย่างมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้พยายามสร้างแผนการใช้จ่ายที่รัดกุม และมีการสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินหากมีโอกาสในการลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีเมษการรับมือกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นอย่างชาญฉลาด การจัดการการเงินอย่างรอบคอบ และการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานเชิงบวกของดวงดาวได้อย่างเต็มที่ ใช้เวลานี้ในการทบทวนเป้าหมายระยะยาวของคุณและวางแผนสำหรับปีหน้าการมีวิสัยทัศน์ ที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมุ่งเน้นและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่นี่คือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเองซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว 1. โอกาสในการทำงานหรือทำธุรกิจกับต่างประเทศ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทำงานอิสระ หรือมีลูกค้าต่างชาติ จะได้รับการตอบรับที่ดีและมีโอกาสสร้างรายได้สูง 2. มีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสในการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อธุรกิจ หรือการงาน ซึ่งอาจนำมา ซึ่งชื่อเสียงและการเติบโตในอาชีพ 3. สำหรับนักเรียนหรือผู้ที่วางแผนจะศึกษาต่อมีโอกาสที่ดีในการได้รับการตอบรับเข้าเรียนในสถาบันการศึกษาต่างประเทศ โดยเฉพาะในสาขาวรรณกรรมจิตวิญญาณอภิปรัชญาและศิลปะ 4. อาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะในด้านที่ดินเหมืองแร่เสื้อผ้าและเทคโนโลยี 5. ดวงดาวบ่งชี้ว่าอาจมีโอกาสในการเริ่มต้นกิจการใหม่ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจ และพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในการลงทุนกับบริษัทหรือธุรกิจต่างประเทศ เนื่องจากอาจมีความเสี่ยงในการสูญเสียทางการเงินหากไม่ตัดสินใจอย่างรอบคอบ ด้านความรักคนมีคู่ สถานการณ์ความรักในเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่ครองแล้ว เดือนธันนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในความสัมพันธ์ เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์และดาวอังคารที่ทำมุมเล็งกันส่งผลให้เกิดแรงกระทบในเรื่องอารมณ์ และการสื่อสารหากคุณรู้สึกว่าคู่รักให้ความสำคัญกับเรื่องงานหรือเงินมากกว่าความสัมพันธ์ ควรหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์รุนแรงหรือการแสดงความไม่พอใจอย่างไม่มีเหตุผลเพราะอาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทจนบานปลายได้ คำแนะนำในการรักษาความสัมพันธ์ ควรอดทนและอดกลั้นต่อสถานการณ์ที่ทำให้ไม่สบายใจ พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผลแทนที่จะใช้อารมณ์ การทำตัวสงบเสงี่ยม และยอมรับฟังความคิดเห็นของคู่รักจะช่วยลดปัญหาความขัดแย้ง และทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้น ลองสร้างกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันเช่นการเดินทางหรือการทำสิ่งที่ชอบร่วมกันเพื่อเติมเต็มช่องว่างในความสัมพันธ์ โอกาสพิเศษ ช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะเริ่มมั่นคงขึ้นและคุณอาจมีโอกาสได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกับคู่รักเช่น การเดินทางท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการวางแผนอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด โอกาสพบรักใหม่สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ดีในการพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะจากงาน หรือภารกิจที่คุณทำอยู่อาจมีคนเข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัย หรือแนวคิดที่คล้ายคลึงกับคุณอย่างไรก็ตามคุณควรหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นขัดแย้งหรือพยายามเอาชนะอีกฝ่าย เพราะอาจทำให้เขาหรือเธอ รู้สึกไม่ประทับใจได้ 1 3 4 คำแนะนำสำหรับคนโสด เปิดใจและให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ โดยไม่เร่งรีบตัดสินใจ ใช้เวลาเรียนรู้ตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ เพื่อสร้างพื้นฐานที่ดีสำหรับอนาคต หากยังมีคนคุยอยู่ควรพยายามปรับตัวเข้าหากันแม้ว่า จะเริ่มรู้สึกว่านิสัยบางอย่างเข้ากันไม่ได้การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาอาจช่วยแก้ไขปัญหาได้ 3-5 ช่วงเวลาที่เหมาะสม กลางเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณสนใจอยู่แล้ว ในขณะที่ปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความรู้สึกนิ่งๆในเรื่องความรักแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเตรียมตัวสำหรับปีใหม่ ที่จะมาถึง 4-5 สรุป ดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนนี้สะท้อนถึงทั้งโอกาสและบทเรียนสำคัญสำหรับคนมีคู่ควรเน้นการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และลดการใช้อารมณ์เพื่อรักษาความสัมพันธ์ ส่วนคนโสดควรเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และใช้เวลาเรียนรู้ตัวเองเพื่อสร้างพื้นฐานของความรักที่มั่นคงในอนาคต ทั้งนี้ความอดทนและการปรับตัวจะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น